หลายคนคงเห็นแล้วครับผมข่าวอีกการร่วมมือที่เรียกว่าอีกหนึ่งความร่วมมือตอนต้นปีเราน่าจะจำได้ทำเป็นคอนเทนต์ด้วยการจับมือกันระหว่าง
ครับ อ่า อืม
Sony กับ อ่าคาโดคาวะ
อืม
อืมอืม
อืมซึ่งอันนั้นก็จัดใหม่จัดเต็มก็คือ Sony เป็นผู้ถือหุ้นหลักในคาโดคาวะเลย
อืมอืม
อืมซึ่งมันถึงแม้อันนี้เราวิเคราะห์กันไปแล้วว่าเออมันคงไม่ได้ไป
อืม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 
เอ่อไป ชี้บัญญัติอะไรเขามากแต่คงเริ่มเป็นจุดที่มี contact point ในการจะทำอะไรร่วมกันเยอะขึ้นเพื่อถ้าเกิดมันเป็นคนนอกกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมัน contact point มันจะน้อยแต่เกิดถ้าไปถือหุ้นร่วมอย่างน้อยเราก็จะมีสารนิเทศที่ใช้ร่วมกันแล้วก็สามารถ
อืม อืม
อืมอืม
วาง strategic ร่วมกันได้เพราะ Sony เขาเป็นเจ้าของคันชิโร่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็คาโดคาวะเขาแบบว่าเออเขาลงทุนเรื่องอนิเมะเยอะขึ้น
อืม
อืมอืม
อ่าถ้าเกิดมี contact point หน่อยมันก็เออจะทำให้สารนิเทศอ่ะมัน co ร่วมกันแล้วจะทำอะไรได้ก่อนมันก็ง่าย
อืม
อืม
แล้วก็วันนี้ก็เลยอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจคราวนี้ไปซื้อหุ้นของ
อืมอืม
Bandai Namco
อืมอืม
แต่ไม่ได้นั่นนะไม่ได้แบบเลสแบบอะไรนะเป็นเจ้าเป็นอันดับหนึ่งของแบบคาโดคาวะระดับนั้น
อืม
อันนี้ก็คือซื้อไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนน้อย แต่ไม่น้อยเดี๋ยวไปคุยกันต่อซึ่งในที่แต่ว่าที่น่าสนใจขึ้นมาคือใน
อืม
Sony ในประกาศของ Sony เลยเนี่ย เขาใช้คำว่าเป็นความร่วมมือที่จะขยายอ่าเนี่ยข้างบนสุดนั่นนะ ก็คือ เน้นเรื่องอนิเมะและมังงะ
อืม
อ่ะอนิเมะเข้าใจได้
อืม
เพราะ Sony เพราะ Bandai Namco เดี๋ยวจะพูดในสไลด์ต่อไปว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เน้นอนิเมะหนักเหมือนกันทำอะไรไปแล้วบ้าง
อืม
แต่มังงะเนี่ย
อ่าฮะ
พวกท่านทำอะไรกับมังงะแล้วทั้งสองท่าน
เอ่อ technically ก็ทำนะ
อ่ะยังไงเอ่ย
เอ่อ เดี๋ยวเอาฝั่ง Sony ก่อนดีกว่าใช่ไหมครับ
อ่าอืม
เอ่อเหมือนไม่ได้ทำแต่จริง Crunchyroll ทำหนังสือนะ
อืม
หรออ๋อคันชิโร่เขามีเว็บ
เขา
ที่ดูการ์ตูนอยู่ใช่
ใช่เขาเขาทำเป็นจริงๆมันคืออีบุ๊กแหละมันไม่ใช่หนังสือแบบเล่มพิมพ์ขนาดนั้นแล้วกันแต่ว่า
อืม
เอ่อพูดไม่ว่าจะพูดยังไงคือมันก็เป็น business ที่อยู่ในฝั่งมังงะ
อ่า
คือไม่ได้เป็น business สิ่งพิมพ์แต่เป็น business มังงะ
อืม
อืม
เออดังดังนั้น technically ก็ก็ Sony ก็ทำนะรวมถึงว่า อ่ะอันนี้อันนี้ต้นปีที่คาโดคาวะใช่ไหมครับ
อืม
อืมครับผมต้นปีคาโดคาวะ
อันหนึ่งที่ที่ Sony ได้จากคาโดคาวะด้วยคือ BookWalker นะคุณอย่าลืมดิ
อ๋อใช่นั่นก็เจ้าของหลักเลยนี่หว่า
อืม
ใช่
ลืมไป
เพราะว่าเหมือนผมผมจำไม่ได้แล้วว่าเออเขาจะเอาเขาจะละลายแบรนด์ระหว่างอ่าจะเลิก Crunchyroll e-book หรือจะเลิก BookWalker หรือจะ somehow อ่ะจะมีทางใดทางหนึ่งที่มันจะหายไปแล้วรวมเป็นรวมเป็นแบรนด์เดียวที่ชัดขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับพื้นที่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
อืม Bandai Namco ก็จะมาอย่างน้อยเรื่อง
อืม
ไอ พี แหละขยายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออใช่เพราะจริงๆจริงๆอันนี้เราอาจจะต้องคุยกันก่อนเปล่าครับว่า เหมือน Bandai Namco ไม่ค่อยมี ไอ พี เนาะ
อุ้ย
เหมือน
อุ้ย
ตัวโตโต รู้สึกคือคือคุณจะรู้สึกแค่แบบพี่ครับพี่ครับ Bandai Namco ก็แค่คนทำของเล่นไม่ใช่เหรอครับไม่เห็นมี ไอ พี ของตัวเองเลยครับ
อุ้ย <chuckles>
โอ้โฮ
โอ้โหแม่บันบัน Bandai Namco นี่มันแบบ เออ มันก็ขาใหญ่อยู่อะ
แบรนด์แบรนด์แบรนด์อันดับต้นๆของโลกอยู่กับเขาหมดเลยมั้งดราก้อนบงดราก้อนบอล
ขยะ เออขาใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มอะ บิ๊กเบิ้มมากอะ
อย่าอย่านึกว่าคนจะชอบเซนไตหมดสิครับบางคนเขาอาจจะชอบไรเดอร์ว่ะ
โอ้ยไม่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 
<laughs> ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นมี
<laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยวนั้นมีที่มาเดี๋ยวนั้นมีที่มาเดี๋ยว
ได้ได้ได้ก็แต่ว่าสองอันนั้นก็ Bandai Namco ถือติดของเล่นอยู่ทั้งคู่
อ่ะอ่ะถูกครับจริงๆเอ่อ
อืม
เออเมื่อวานคุยไปในไลฟ์ตัวเอง <chuckles> มีคนถามไม่เพราะไม่เพราะเมื่อวานมีมีคนมีคนถามมาว่าเอ่อ จริงๆเป็นคำถามที่จากช่วงช่วงออกทะเลผมแหละว่าอ่าเทียบพอผมพูดเอ่อผมพูดถึงโทเอก่อนว่า
อืม
อืม
โทเอเขาพยายาม go go global ใช่ป่ะเพราะว่าเอ่อเซนไตไรเดอร์อะไรตอนนี้มีเริ่มเริ่มบุกตลาดโลกมากขึ้น
อืม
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 อ่าใช้คำนี้นะ แล้วแล้วเขาก็เลยมาเทียบกับอีกอันนึงคือซึบุระยะที่ทำอุลตร้าแมน
อืม
เอ่อผมผมให้คำตอบเขาไปว่าเอ่อไม่ว่าใครจะใหญ่กว่ากัน Bandai ชนะเรียบนะครับเพราะ Bandai ทำของเล่นทั้งสามอัน
<laughs> เออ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 อันนี้ใจจริงจริง
อ่ะ อ่ะอ่ะแต่แต่อันเนี้ยที่ที่เมื่อกี้เราพูดแซวๆไปว่าเออหลายคนเลยอาจจะคิดว่า Bandai Namco ไม่ได้มี ไอ พี ของตัวเอง
อืม
ขนาดนั้น
โอ้โห
อืม
เออใช่
อ่า
reaction ถ้าคุณฟัง reaction แต่คุณจินถูกแล้วเอาเอาง่ายๆอย่างแรกเลยอ่ะวันนี้เราพูดถึงกันดั้มวิงกัน
อ่า
ไอเคียนั่นของ Bandai นะเว้ย
เชีย
กันดั้มทั้งแฟรนไชส์นะครับเอ่อ
อืม
เงินกันพาเขาเขา
เอาทำผม ต้องต้องคุยง่ายๆอย่างนี้ก่อนผมดังผมเคยคุยเรื่องกันดั้มแฟรนไชส์อันหนึ่งไปว่า เอ่อ ซันซันไลซ์ใช่ป่ะเอาโทษบันเอ่อกันดั้มเนี่ยจริงๆเดิมมันถือระหว่างสองสามขา
อืม
เอ่อเดิมจริงๆมันก็คือนิปปอนซันไลซ์ซึ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นซันไลซ์เฉยๆ แล้วก็มันจะมีเอ่อซสึที่เป็นเอเจนซี่
อืม ฮ่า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 
อืม
อ่าและจริงๆ Bandai อ่ะเป็นขาเป็นขาเล็กตอนแรกเป็นขาเล็ก เขาเขามาทีหลัง
อืม
แต่ว่าพอแฟรนไชส์มันอยู่นานใช่ป่ะ
อืม
เอ่อ Bandai มันโต
อืม
อย่างปฏิเสธไม่ได้แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงช่วงสั้นๆมากคือ
อืม อืม
อ่าซันไลซ์ซันไลซ์อ่ะรู้สึก Bandai ไป Bandai ไปซื้อหุ้นนานแล้วใช้คำนี้
อืม
อืม
ไปซื้อหุ้นนานมากแล้วแล้วก็ไล่ไล่เรียงมามันก็จะเหลือโซสึที่ถือว่าเป็นเอเจนซี่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เอ่อช่วงหนึ่งโซสึเขาบอกว่า ไม่เอาเว้ยกันดั้มเป็นของเราเราจะออกจากเราจะออกจากตลาดเว้ย
เอา อืม
เอ๊ะอืม
สิ่งที่ Bandai ทำก็ พี่เขาทำอะไรไม่เยอะ พี่เขา เดินไปเดินไปแล้วก็อาจจะพูดแค่คำเดียวว่าเท่าไหร่
นี่มัน นี่มันไอ้นั่นอ่ะคุณมีพลังวิเศษอะไรโอ้แอมริช
ใช่เพราะสุดท้าย้คือในในช่วงที่ซดสื่อเหมือนพยายามจะงอแงว่าฉันจะเอาแฟรนไชส์กันดั้มไปด้วยเพราะฉันถือเป็นขาหนึ่งใช่ป่ะ
โอ อืมอืมอืม
เออ Bandai ไปซื้อซดสื่อครับ
อืม
อื มเอางั้นเลย
ใช่เอางั้นเลย
โอ้โห
มันมันเป็นข่าวสั้นๆมากๆเว้ยเหมือนแบบซดสื่อ something เลยสักอย่างแล้วจบด้วยแบบปิดดีล Bandai ซื้อซดสื่อเรียบร้อย ฮะ
เชีย I'm rich I'm rich
เออ คือถามเขา rich ขนาดไหน เออ เขา rich ขนาดเนี้ย คือ แล้วก็สุดท้ายมันก็เป็นผลอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตอนเนี้ย ถ้า ถ้าเห็นชื่อสตูดิโอจากฝั่ง Bandai จะเริ่มใช้คำว่า Bandai Namco Pictures มากขึ้น
อืม
เพราะว่า เอ่อ Bandai ซื้อเยอะ กูไม่ได้ประชด
อืม
<chuckles> ก็จน จนชื่อมันเยอะเกินไปจนพยายามยุบเหลือชื่อเดียวมากขึ้น แล้วก็ อ่า หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วมั้งว่า บัน อ่า Bandai ก็เป็น เอ่อ มี Subsidiary
อืม
จริงๆ คือมันมีอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งตั้งชื่อเป็น
อืม
Bandai Namco Music น่าจะไม่ถึง สิบ ปีดี
อืม
อืม
Technically มันคือ Lantis
อืม
อืมนั่นแหละ
เออ
แต่จะพูดดัดติดอีกเดี๋ยวก็ยาวเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกัน
เอา เอา เอาง่ายๆครับ Bandai มี
เออ
ไอ พี จำนวนมากอยู่ในมือ
อืม
เออ แต่คนจะมองว่าแบบ เอ่อ ในเคสนี้นะ Sony กับ Bandai คุณจะรู้สึกว่า Sony อาจจะน่าจะถือ ไอ พี มากกว่าอยู่ แต่ไม่มึง
อืม
อ่า ไล่เรียงไปเมื่อวานเมื่อวานเราคุยกันเนาะ
ตัวนี้อืม
ที่ ที่ตอนไปดูหนัง
อ่า
อืม
เอ่อ มึง ไอ้สิ่งที่มันไม่เข้าประเทศไทยมีของจำนวนมากที่ Bandai เป็นเจ้าของเว้ย อย่างเช่น
อืม
เอ่อ ไอคัตสึใช่ไหม ไอคัตสึ ถ้า ถ้าทำไม่ผิดของ Bandai แล้วไอ้ เอ่อ
ใช่ไอ้ก็คือของ Bandai
ไอคัตสึเป็นของ Bandai ครับ การ์ตูนไอดอล การ์ตูนไอดอลเด็กผู้หญิง ขายเด็กผู้หญิง
อืม
อันนี้ไม่ได้ประชด คือกลุ่มเป้าหมายเป็นงั้น พีเคียวก็อย่าลืมนะว่านั่นก็
เอ๊ะ ปุริปาระด้วยป่ะเข้าใจไม่ผิด
เออ พิคาร่าผมจำได้ว่าทาคาร่าโทมี่ป่ะวะ
อ๋อเหรออ๋อ
อืม
แต่ แต่ แต่สุดท้ายก็จบ Bandai มั้ง เออ พี พีเคียว
<laughs> จบ Bandai
พี พีเคียวอ่ะจริงๆรู้สึกไอ้ตัวอนิเมะโทเอใช่ป่ะ แต่
ใช่แต่ว่าของเล่น
โปรดัก
Bandai อันนี้เห็นอยู่
โปรดักจบ Bandai
อืม
อืม
ลาก่อน
ทุกอย่าง
เออ
อารยธรรม Bandai เหมือนกัน
เออ และ และอื่นๆอีกจำนวนมากที่ Bandai บางอัน Bandai เป็นเจ้าของแต่เริ่มอยู่แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ ก็เลยแบบ เฮ้ย <laughs> ถ้า
เยอะ
ก็กลับมาถอยที่ว่า อ่ะ Sony ไปซื้อหุ้น Bandai มีผลยังไง อ่ะ อันนี้กลับไปที่คุณจินครับ ครับ
ใช่แล้วก็นั่นแล้วก็ส่วนเรื่องมังกะของ Bandai Namco เนี่ยโอเค มันเราไม่เห็นหัว label แบบ Square Enix ใช่ป่ะเราไม่เห็นเคยเห็น
อ่า
Bandai Namco
อ่า
แต่เขามีเขามีมือปืนที่เก่งอยู่บริษัทหนึ่งชื่ออิจิชินจะ
ใช่ใช่
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย Bandai Namco จะไป co กับอิจิชินจะแล้วก็เหมือนกับให้ให้ไปทำพิมพ์การ์ตูนให้อ่ะประมาณนั้นอ่ะพวกถ้าเกิดเห็นก็ comic เล็กไอดอลมาสเตอร์ไอดอลมาสเตอร์เป็นมีหัวนิตยสารเลยมั้ง
อืมอืมอืม
อือหือ
พวกธงพวกเทลพวกการ์ตูนทั้งหลายก็อิจิชินจะก็เยอะ
อืมอืม
อืมแต่เขาไม่ได้พิมพ์เองแต่ว่าเขาเป็นเลยนะเขามีความเก่งเรื่องประสานให้คนอื่นพิมพ์ให้
อืม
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 นั่นแหละเพราะฉะนั้น
เออ เอา เอาเอาเอา
อ่าอ่าก็ต่อต่อแทรกได้แทรกได้แทรกมาก่อนได้
เอาแทรกได้ ไม่ อีกอันหนึ่งที่จำได้ว่า เอ่อ Bandai Namco เหมือนเคย เคยทำอะไรเกี่ยวกับเว็บตูนด้วยมั้ง
อืม
Founder something Webtoon แล้วก็
คุ้นอยู่เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เหมือนกันเห็นข่าวอยู่แต่ไปหายไปเลย
เอ่อ
<chuckles>
ใช่ใช่ อ่า มัน มันมีอัน มันมีอันนึงคือของฝั่งเว็บคอมิกของฝั่งฝรั่ง อันนั้นเหมือน เหมือนไป
เออแต่น่าจะไปแล้วมั้ง
อ่า อันนั้นไปแล้วครับ อันนั้นปิดไปแล้วแต่จำ
ไปแล้วไปรับไม่กลับมา <chuckles>
แล้วเราก็จำได้ว่าไอ้ช่วงที่เป็นแบบ อ่า to be fair คือตอนช่วงที่แบรนด์ไลน์เว็บตูนมันพุ่งพรวดขึ้นมาก่อนที่ เอ่อ แล้ว แล้ว เอ่อ อะไร คือพอเว็บตูนเกาหลีมันป๊อปใช่ป่ะ
อืม
เรา เ
อืม
อืม
ราจำได้ว่าช่วงที่บริษัทญี่ปุ่นเหมือนแบบตั้ง หลังจากตั้งหลักได้แล้วอ่ะ
อืม
อืม
ก็ก็ลุยลุยทุกเอ่อมีสักเอ่อโคดันชะก็เปิดโชกักคังก็เปิดเออชูเอชะก็เปิดที่เป็นเว็บตูนแบบเว็บตูนเลยนะไม่ใช่แบบดิจิตอล
อืม อ่ะ
same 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 เหมือนกันว่าเออจำได้ Bandai ก็ไปลงทุนอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
อืมอะไรแบบนั้น
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดเราเติมอาจจะโซ Sony กับ Bandai อาจจะไม่เห็นภาพ แต่ว่าถ้าเกิดเราเติม Sony Bandai คาโดคาวะอาจจะเห็นภาพที่มันเป็นมังกะมากขึ้น เออ
อืม
ถ้ามันเป็นพันธมิตรกันแล้วก็อาจจะเสริมไปได้อีกว่าพิมพ์มันมันเสริมความเป็นไปได้อะอาจจะไปไม่จำเป็นต้องไปข้างนอกก็เป็นคาโดไปเลยไหมเป็นสามขาไปเลย Sony คาโดคาวะแล้วก็ Bandai
เออผมผมคิดว่ามันคุยแฟรนไชส์ได้อันหนึ่งแล้วคุณแล้วเราคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพง่ายขึ้นว่า
อืม
พอจับมือกันแบบนี้แล้วใครใครสนุกใช้คำนี้นะ
อืม
อืม
เออเคโรโรคุนโซถ้าเกิดว่าจัดจำหน่ายโดยอนิเพล็ก
<laughs>
อืม
ไม่ต้องคาตาแล้วใช่ไหม
เออมาคือเคโรโรคุนโซแล้วถ้าแบบเอาแล้วหนังภาคใหม่เป็นใครช่วย publish อะอนิเพล็กซ์
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแบบ
อืม
ปาหมอนเลยนะคืออ่ะอันแรกก่อนเอ่อเคโรโรคุนโซจริงๆเป็นมังงะเป็นของคาโดใช่ป่ะ
อืม
อืมใช่
มังงะเป็นของคาโด
อืม
อนิเมะตอนแรกอะซันเอ่อซันไลท์ซื้อมาทำ
อืม
อืม
ซันไลท์ก็เลยอ๋อมึงแซวกันดั้มกูเยอะเหรอกูทำเองไอ้สัส
แซวตัวเอง <laughs>
<laughs>
เออแล้วคราวนี้คือคาโดโดน Sony ซื้อไปเอ่อ Sony เป็นของคาโดเป็นของ Sony ไปแล้ว
อืม
อืม
ให้ Aniplex publish ไหม
เอออารมณ์ประมาณนั้น
แทนที่จะเป็นแบบอ่าปกติเอ่อจัดจำหน่ายหนังมันมันต้องมีโทโฮหรือโทเอใช่ไหมเปลี่ยนเป็น Aniplex เลยไหมค่ายเดียวกันแล้วนี่บริษัทเราดองกันแล้วอ่ะ
อืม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 
อืม
ฉะนั้นเห็นความเป็นไปได้มันก็สูงมากอ่ะอันนี้ก็คือหน้านี้ที่มาจังโชว์อยู่นี่ก็คือเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
อืม
อ๋อกลับมาไปเปอร์เซ็นต์อีกทีอ่ะ
ตะกี้เนี้ยไอ้ที่ไอ้เปอร์เซ็นต์ตะกี้เนี้ยเออนั่นแหละเรายังไม่เห็นเรายังไม่เห็นเอ่อตัว
เอออ่ะ
Sony เพราะว่ายังมันตัวตลาดหุ้นมันยังไม่อัปเดตนะ
ผมมันมันมันใหม่เกินครับ
อืม
เออมัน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 เกินแต่ว่าเขาเรารู้ตัวเลขว่าจะเป็น สองจุดห้า
อืม
อืมอืม
ถ้าดูที่ สองจุดห้า มันจะขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่
อืม
อันดับสามเลยนะ
อืมอืม
โอเคแต่มันอาจจะไม่เมเจอร์มันยังคุมบางเหียนอะไรไม่ได้แหละแต่อย่างน้อยอย่างที่บอกอะผมที่สำคัญกว่ามันต้องมีตัวที่มันจะมีจอยกัน
บ้านะ อืม
ทุกอย่างมันจะมีตัวเชื่อมในการทำธุรกิจกันมันก็ง่ายไม่ต้องแบบกูไม่ใช่คนนอกเวลาเดินเข้าบริษัทกูไม่ใช่คนนอกแค่นี้ก็ดีสบายขึ้นเยอะแล้วอะ
อืม
อืม
เออเวลานัดเวลาได้มันก็ง่ายกว่าขึ้นเยอะโอ้แต่ตัวข้างล่างเนี่ยมันก็แต่ว่าผมไอ้สามบริษัทข้างล่างนี่ก็ทำให้รู้ว่ามันก็แชร์มันก็โคกันหมดนะ Nintendo โตเอคาโดคาวะมันก็ไขว้กันไปกันมาอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋ออันนั้น อันนั้นก็ไม่แปลกป่ะเพราะว่านี่เอ่อ
ใช่ไม่แปลก
ถ้าถ้าไว้ Nintendo จริงๆอันนี้คุณบอสอาจจะคุณอาจจะเล่าได้ดีมั้ง
อืม
ก็ in-house Nintendo หลายอัน technically มันคือ Bandai ไม่ใช่เหรอ
เออก็จริงอีกอะ
จริงๆมันมันต้องบอกอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โยใครวะ
เออเออ yeah
<laughs>
yeah
เป็นอดีตที่น่าเศร้าน่าน่าทำคอนเทนต์นโยไค
หรือหรือก็ เออ โอ้โฮ เดี๋ยว อ ให้มันตายจริงสนิทกว่านี้อีกนิดหนึ่งแล้วกัน
โหดจัดอ่าอ่าอ่า
อาหรือหรือโท โทเอ เราก็คุยกันไปแล้วว่า โทเอ กับ เอ่อ Bandai ไอ้เหี้ย มึงไม่มีหุ้นด้วยกันไม่ได้หรอก <chuckles> งานมึงพ่วงกันขนาดเนี้ย
อืม
ซื้อ ๆ ไปเถอะ
อ่า
อืม
ในส่วนถ้าเราพูดถึง Bandai Namco อนิเมะหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าทำอะไรบ้างสไลด์ต่อไปผมทำมาให้แล้ว
อืม
Bandai Namco อนิเมะมีอะไรบ้างหลายคนก็อาจจะอ๋อก็ได้
อืมเนี่ย
หรือบางคนถ้าสังเกตอาจจะรู้ตั้งแต่นั่นแล้วรู้ตั้งแต่ตอนเปิดมาก็ Bandai Namco แล้วจ้า
เนี่ยก็ชัดๆอยู่โอ้กินธรรมะเยอะมาก
นี่ อ่า
ตัวหลักๆเลย
กินธรรมะครับเออเออเขาได้กินธรรมะเนาะ
เออ ใช่ครับ
อ๋อหรือไปมันมี Bandai สไลด์ลืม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 
มันคือ Sunrise Sunrise ทำ Sunrise ทำ
เออ
Gintama แล้วก็แต่
เออ
แต่ทำ แต่ผมเชื่อว่าไอ้ Wisteria คนไม่ค่อยนึกว่าเป็น Bandai
คือ มันมีเออแต่แปลกดีเคสเคสแต่ผมไม่เห็นนั่นนะผมไม่เห็นเรื่องนึงของ
ขวาบนอืม
Bandai สไลด์ก็คือเอ่อมาเอบาชิวิช แปลว่าสไลด์นำในเรื่องนั้นใช่ไหม
เอ่อ คืออันนี้ อันนี้อาจจะเอาเรื่องที่แบบว่าเพิ่งไอ้นั่นเปล่า
อ๋อ
อันนี้
อ๋ออ๋ออ๋อก็เป็นไปได้
อ เออ อ โอ้โฮ อันนี้ อันนี้ก็ อัน อันนี้ผมว่าเซต เซตนี้ค่อนข้างเหมือนอะไรนะ แบบกำลังพูดถึงอะ
อื
อืม
ม
เอาเอาวะ Technically Wataru เขาพยายามจะพูดถึงนะ
อ๋อใช่เขาเป็น
Technically
Bandai เอออันนี้เป็นจริงด้วยเป็นสไลด์เคยเป็นสไลด์แบบจ๋าๆแล้วมาอยู่ Bandai Namco ทำให้
ใช่ๆ แล้วกลายเป็น
อ่า
แล้วกลายเป็น Minecraft สวัสดีครับ
<laughs> อืม
แต่ไหนถ้าแฟนแฟนอนิเมะก็น่าจะเป็นขวาบนเนาะน่าจะเห็นกันเยอะก็คือวิตอเรีย
อืม
อืม แต่แต่
กับซีซั่นนี้ก็คือเลดี้ร็อก
อ่า อ้าว Lady Rock กับ
อ๋อ
Lady Rock กับ Wisteria ถ้าบอกว่า ถ้า ถ้าไม่รู้ว่าติดป้าย Bandai จะรู้สึกแบบมึงใช่เหรอ
อืมจริงจริงจริงโดยเลดี้ร็อกนี่แม่งแบบนึกว่าไปทางนู่นเลยนะนึกว่าไปฝั่ง
ไม่ค่อยมีกลิ่น
ไอ ไออีกอันหนึ่งอ่ะไอพวก Bandai ไอบูชิโร่อ่ะ
อ๋อ ๆใช่ๆ
เออเอาไปฝั่งบูชิโร่เลยนะ
ๆ ๆทรง เออ ทรงแม่ง Bushiroad มากกว่ามาก ๆ
อืม
อืม กลายเป็น Bandai Namco นะโอ้โหแล้วลงทุนชิบหายเลยแม่ง mocap คนเล่นดนตรีไอ้สัตว์
นะอืม
อนิเมะแต่กินทามะเมื่อก่อน อ๋อเป็นสไลด์ใช่ไหมแล้วก็มา co กับ Bandai Namco โอเคไอคัตสึไม่ต้องพูดถึง
Sunrise ครับ Sunrise อย่า อย่าลืมครับการ์ตูนมุกเหี้ย ๆ เนี่ย <chuckles> เป็นคำชมนะ เป็นคำชม Sunrise ก็เก่งนะเว้ย
เออ
การ์ตูนมุกเหี้ยเนี่ย
อืม แล้วก็ดูโอ้โหแล้วก็ถ้าเกิดรวมกันสามเป็น สามมหาเทพได้นะ Bandai Namco Sony คาโดนี่แม่งแบบเชี่ย
นะอืม
ก็
มหาปีศาจฝั่งตะวันออก
นั่น นั่นสินะ
<laughs>
อือ ก็โชคดีนิดหน่อยที่ว่า เอ่อ Gintama เรื่องมันจบแล้ว ก็ ไอ้ ไอ้ spin-off ที่มาก็คงไม่แซวมากมั้ง
เอ๊ะ spin-off ที่จะมานี่นั่นผู้กำที่ที่พวกคุณพูดกันป่ะที่เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้นมันเคโรโรอาจจะไปรวมกัน
โอ้ อา ไม่ ๆครับอันนั้น Keroro ครับ ไอ้ ไอ้อันนั้นหมายถึง
เออ
spin-off อันนั้นคือไอ้ที่มาจาก Light Novel ไอ้ที่เป็น Gintama ลง เอ่อ อันที่เป็นอาจารย์อะ อันที่อยู่รูปที่
อืม
สาม สาม บน
อืม อะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วมาดูอนิเมะฝั่ง Sony บ้าง
นี่รูปนี้ผมเปิดแล้วครับ
อ่าโอเค ถ้าฝั่ง Sony ถ้าพูดถึงอนิเมะก็อาจจะ
เดี๋ยวๆๆ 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 ๆ
ใช่เป็นแอนิเมชันฝั่ง Sony ไง
อ๋อ แอนิเมชัน โอเค ๆ
ได้เป็นแอนิเมชันมันไม่มีอนิเมะไง แต่ว่าที่เขาถือหุ้นอ่ะ
อืม
Sony Group นะคุณ ก็คือไอ้พวกนี้มันก็อยู่ใน Sony Group ไง
อา ก็ถูก เพราะว่าโซ คนที่มาซื้อเป็น
เออ
Sony ใหญ่
ใช่ผมก็เลยชี้ก็คือตั้งข้อสังเกตเฉยๆว่าไอ้พวกนี้จะได้ส่วนบุญส่วนกุศลไปด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
เอ่อ ถ้าผมพูดติดตลกอันแรก
อ่ะ
แปลว่าเราจะได้เห็น Leopardon ในอนิ Spider-Man ภาคหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม?
เชียแล้วไม่กล้าทำเออว่ะ
จริงๆอะมันมันเคยชงว่ามันมีคนก็แบบถามไถ่ตั้งแต่ตอนภาคที่แล้วแล้วนะ
เชีย
Across the Universe แบบเฮ้ย
อ้าว อ้าว ก่อน ก่อนหน้านี้คือเขาไม่ ไม่ได้เกี่ยวดองกันไง ตอนนี้กูดองแล้วอะ
เออแต่คือเมื่อก่อนมันเคยมีในมีมีใน
เออเสียหน่อยไหมพี่ <chuckles>
comic มั้งแล้วก็แบบตอน Across the Universe แบบเอ้ยหลายคนก็เชียร์ว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เลยตั้งความหวังว่าภาคสามนะที่ตอนนี้เหมือนแบบ late ไปสองพันยี่สิบเจ็ดมั้งเอ้ยควรจะมีสัก scene มั้งอะไรเงี้ยเขาก็คาดหวังกันอยู่
อืม
อืม
เออคือแม้ว่าต่อใน comic มันออกมาแค่สองหน้าเองมั้งไอ้เลโอพันดอนเนี่ยหรืออะไรสักอย่างอะประมาณนั้นอะ
อา ใช้ ใช้คำว่า สอง หน้าเหรอครับ ผมเรียกว่าสอง
หรอ
ช่อง
เออสองช่องก็ได้เออน่าจะประมาณอย่างนั้นอ่ะเออออกมาแล้วก็พังเลยมั้งน่าจะไม่ผิดนะก็แต่ก็ออกมาเป็น
<chuckles>
cameo ก็ยังโอเคอ่ะเออเนี่ยแต่ก็ยังแบบ
อือฮึ
quote เข้ามาครบไงไอ้ทาคุยะบอกอะไรนะผู้มาจากนรกอะไรอะไรเงี้ย Emissary from Hell อะไรของมันนะต้องแบบเจ๋งดีเจ๋งดีอืม
เฮ้ยคุณโจบีตั้งข้อสังเกตดีว่ะที่จะมาก็คืออาจจะของเล่นจริงด้วยลืมสนิทเลยเชี่ย
แกไม่รอดแน่
เออว่ะ
อืมอืมอืม
<laughs>
แล้วนะไอ้สองเล่มนี้ในหน้าปกหน้าขายทั้งคู่ด้วย
เนาะ
เออ
เออ
เออ แล้ว แล้วกับ K-pop เออ จริง ๆ เราคุย K-pop กันเยอะมาก ในหลายประเทศก็คุย เค ในเรื่อง K-pop Demon Hunter เยอะมาก
อืม
ใช่โอ้ยมันนั่นเบอร์อันดับต้นเบอร์เออใช่เป็น
อาใช่ครับ Sony ครับ
Sony เราไม่เคยพูดกันเนาะ
เนาะ
<chuckles> ใช่ เพราะมีความโทษนะ
เออ
เพราะว่าในแหกหัว ก็คือคุณโปจิก็พูดเป็น เค ดี เอ The Animation ใช่เปล่า ก็ไป
<laughs> ใช่
อืม
แซวทางนู้น
ใช่ใช่
แต่จริง ๆ คือแบบ เอ่อ ใช่มึง เป็นงาน Sony
อืม
แล้วนั่นด้วยนะแล้วก็เขาเขาก็นั่นนะเขาก็ไม่แบบว่าเอ้ย Crunchyroll ของกูก็ไม่ลงของกูก็ไปลง Netflix นะ
อ่า
ก็มัน มันเป็นปีก Sony Animation ไม่ใช่ปีก
เอออืม
Crunchyroll
ใช่
อา
อ่าอันนี้ตั้งข้อสังเกตเฉยๆให้คนได้เออสังเกตกันนิดนึง
เออ อันอืม
เอ้ยอีกอย่างที่ผมชอบของข่าวนี้คือผมไม่เจอผมไม่เจอไอ้พวกนั้นเลยเว้ยมาจริงจังเวลาตอนแรกผมเจอข่าวนี้วิ่งใหม่ๆแล้วเพจแล้วมันอะไรนะเออคือ Bandai จะโงกตาม Sony ไหมเอ้ยโชคดีว่าไม่เจอสักคนไว้ดีมาก
ผมว่า
เอ่อ
ผมผมว่าผมว่าไอ้อย่างที่เคยบอกมันมันยิ่งชัดเจนว่าแบบบางคนที่เขาเขาตั้งไอ้แง่ตรงนี้บางทีแบบเหมือนมึงหลอนจากอะไรบางอย่างอะทั้งที่มันไม่ได้ base แบบ
<laughs> ลอง ดาวจริง
มันไม่ได้มันไม่ได้ base จากความเป็นความเป็นจริงซึ่งสิ่งแบบสิ่งเราอ่าสิ่งที่หลายคนอาจบางคนอาจจะหลอนกันนะมันมีอยู่บ้างในนั้นแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่มันแค่เป็นองค์ประกอบมีบาง media ที่อยู่ในที่มันอยู่ในนั้นไงมันไม่ใช่แบบว่าเป็น overall หรือเป็นทิศทาง ของ
อืม
vision ของของทั้งองค์กรที่กำลังจะเดินไปในทางนั้นอะไรเงี้ยเออ
อืม ๆคือ
อืม
คือผมคิดว่างวดเนี้ยที่มัน ที่มันไม่มีคุยอันนั้นมากขึ้น คือ อ่า เพราะตอน Sony Kado ก็มีบอกว่าเดี๋ยว อะไรนะ เดี๋ยว Sony จะทำให้
<laughs>
Kado woke เว้ย
เออซึ่งแบบ
เอ่อแล้วจำได้ถ้า
จริงๆไม่น่า
ถ้าในฝั่งพวกผมที่คุยกันในช่องคุณโปจิจะจบที่ว่า
อืม
มึง Sony เป็นเจ้าของ Aniplex
อืม
อืม
นั่นแหละ
Aniplex ทำ
ครับ
Fate Go
นั่นแหละ
อืม
Fate Go woke แบบไหน
<laughs> โวกแบบใดกู
โอ้ยผมผมผมอุ้ยอันนี้บอกคุณอาบอกตอนนั้นในไลฟ์เราผมประชดฉ่ำเลยนี่เฟดโกนี่คือการต่อสู้ของคนกลุ่มคนที่พยายามจะจะเปลี่ยนแปลงเอ่อขั้วอำนาจนิยมในประวัติศาสตร์ในอดีตนี่คือแนวคิดของการ woke เพราะนี่มันคือการต่อต้านอำนาจนิยมของความขวานี่มันโอ้ตอนนั้นเราประชดไว้ยับเยินมากแต่ว่า
ไม่ไม่ ไม่ แล้วผมก็ประชดได้เพิ่มด้วย ใช่ เขาคำว่าประชดอะ Saber ต้องเป็นผู้ชายเว้ย
อ่า
เออว่ะจริง
อ่า
โวกสัตว์
เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงให้ผู้ชายไม่ต้องเป็นผู้นำก็ได้ แต่เป็นผู้หญิง
เออ
เป็นไงล่ะ
โอปิ
เนี่ยมัน
woke มา สิบ
เออ
นี่มัน beauty นี่มัน
ปีแล้ว
beauty power นี่
อาจจะอาจจะถามว่า beauty standard ไหมคุณดูเราก็เปิด <laughs> อ่ะเอมิยา <laughs> เราก็ไปเลยเออ
เอมิยะเกกุโระ
เออแต่อ่าอ่า
<laughs> คนไม่ ที่ผมขำไม่ใช่อะไรนะไอ้
เอมิยะอันเตอร์
Emiya ห้าสิบ ปี แล้วคนแชร์มาแต่ละคน แล้วกูแบบไม่กล้าคอมเมนต์สักคนเลยไอ้เหี้ยเอ๊ย
อันนั้นอ่ะ อันนั้นแหละ อ่ะแต่เอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่าจะบอกว่าเออ Sony woke มันมันไม่ใช่แล้วไงมัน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 เป็น
อ่า
มันเป็นคำพูดที่มันไม่ได้เกิดจากแบบ based on reality เออประมาณนั้นแล้วกันนะครับอ่ะสั้นๆแค่นี้อืม
อืม อ่าประมาณนี้อ่าก็สั้นๆแค่นี้แหละพอดีเห็นคุณอัพมาก็เลยแวะเอามาคุยกันหน่อยก็น่าน่าแชร์ความคิดความเห็นกันหน่อยว่าน่าสนใจดี
อืมอืม
ก็ครับก็เอ่อ
แล้ว
ถ้า ถ้าเอาให้ ให้จบครบถ้วน ซื้อไปทำไม ก็ไม่มีอะไรหรอกคุณก็ business มันร่วมกัน ก็เหมือนที่เมื่อกี้ที่เห็นไอ้หุ้นที่เขาก็ถือโต
อืม
โตเอะก็มาถืออะ
อ่าไขว้กัน
อืม
ให้ ให้มันทำงานกันง่ายขึ้น
โทโทเอต้องเรียกโทเอโทเอเรียกเต้ยก็ได้ครับอืม
<laughs> โทเอง
อาขอโทษครับ ขอโทษครับ เต้ยครับ
เต้ยอืมนะ
ไม่ได้กัดอีกมีอะไรจิกกัดตลอด
ไม่ไม่ไม่ผมแค่บอกว่าเออเขาเขาอุตส่าห์แบบ
อ้าวอันอันนั้นเขาเขาเสนอตัวเองมา
อ๋
เออ
เออ เหมือนอยู่
อ
ๆ เขายื่นชื่อพ่อชื่อแม่ตัวเองให้คนอื่นอะ
แต่ผมว่าน่ารักดีนะจริง
แล้วเราจะไม่แซวเหรอ?
จริงจริงจังจังหวะนะผมว่าน่ารักดีนะคือถ้าถ้าเขามาในเวแบบอย่างนั้นแล้วก็ก็เขาก็แบบเล่นโซเชียลกับคนไทยได้ผมก็มันก็โอเคนะอืม
เออ อืมเออเออเออ
คือเอางี้สิ่ง สิ่งหนึ่ง
มองในแง่นี้ก็น่ารักดี
สิ่งหนึ่งที่ในญี่ปุ่นอ่าถ้าถ้าจะมาตีตลาดในไทยเนี่ยจริงๆสิ่งหนึ่งที่เขาเขาอาจจะแบบไม่นึกภาพกันก็คือแบบเขาต้องเล่นโซเชียลให้เป็นแบบให้ให้มันดูชายดิชหน่อยอ่ะหมายถึงว่าแบบให้มันดูแบบมีความลุกเล่นหน่อยนิดนึงอ่ะซึ่งมันก็มันก็อาจจะมีวงบางองค์กรที่ทำได้อย่างเช่นแบบอ่าเอามารินมีฟีนิกมีอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เออเขาเข้าใจในสิ่งนี้ไงแต่ว่าแบบญี่ปุ่นที่เพิ่งมาเนี่ยถ้าเขาเข้าใจตรงนี้ได้ผมว่ามันก็โอเคนะมันก็สามารถ
อืม อืม อืม
เอ่อสร้าง awareness ความสนใจใน engagement กับคนไทยได้ดี อืมก็หวังว่านะว่าแบบคุณเต้ยเขาจะจะจะอะไรต่อจากตรงนี้ไหมประมาณนั้น
อ่า